สามสาวก้อย แนตตี้ ดรีม โดนขู่แคนเซิลงาน หลังโพสต์ประณามสลายการชุมนุม ในเมื่อช่วงค่ำวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ได้มีเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าสลายการชุมนุม ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่ได้เกิดขึ้นนั้น ก็ได้มีเหล่าคนในวงการบันเทิงมากมาย ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ถึงการกระทำของเจ้าหน้าที่ ว่าเป็นการใช้ความรุนแรงจนเกินไปหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดก้อยอรัชพร ดาราสาว และแนตตี้ ดรีม จากรายการฮอตได้ออกมาเผยแชทผ่าน IG ส่วนตัว โดยในแชทนั้นได้ระบุข้อความว่า คุณดรีมคะ ช่วงนี้รบกวนขอให้ไม่โพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองในช่วงนี้ ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม 2020 เนื่องจากลูกค้าค่อนข้างซีเรียส หากทางลูกค้าเห็นว่ามีการโพสต์จะขอแคนเซิลงานทันที และจะไม่ชำระเงินค่ะ พร้อมกับสาวก้อยได้ระบุข้อความด้วยว่า เราอยู่ในประเทศที่พูดถึงเรื่องการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตเราไม่ได้ ขออนุญาตไม่รับเงินนะคะ เข้าใจคนต้องทำตามคำสั่งนะคะ แต่ทำให้ไม่ได้ สู้ๆค่ะ ส่วนทางด้านสาวแนทเองก็ได้ออกมาระบุว่า เข้าใจทุกคนที่ต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองมากๆค่ะ แต่ทางนี้ขอไม่รับเงินค่ะ ประชาธิปไตยมีค่าเท่าเงินหลักหมื่นเองเหรอคะ เกินไป